และที่สำคัญนะครับ ใครที่ใช้ MG IM6 อยู่ณตอนนี้คุณมาดูไฟหน้ารถของคุณนะฮะ คุณพอใจกับไฟหน้ารถของคุณไหมแบบในรูปนี้ แต่ไอตัวใหม่เนี่ยที่เป็น EREV นะครับ IM LS6 เนี่ยเขาได้มีการอัปเกรดเปลี่ยนไฟหน้าใหม่ให้มันดูลงตัวมากยิ่งขึ้นนะฮะ แล้วก็ดูแบบโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น ส่วนทางด้านท้ายรถนะครับ เมื่อดูรูปทรงในรูปนี้แล้วในรุ่นของ EREV เนี่ยแน่นอนฮะมันก็จะเหมือนกับในรุ่น IM6 เดิมนั่นเองนะครับ ก็จะมีความคล้ายคลึงกันอยู่เหมือนกัน ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงมากนะฮะแต่ที่มันเปลี่ยนแปลงไปก็คือความยาวของตัวรถเนี่ยมันจะยาวกว่าเดิมหน่อยนึง แต่ความกว้างนั้นเท่าเดิม ความสูงเนี่ยก็จะสูงกว่าเดิมหน่อยนึง แล้วก็ระยะฐานล้อเนี่ยก็จะมีความยาวมากกว่าไอ้เจ้า IM6 อยู่ประมาณหนึ่งนะฮะ ส่วนข้อมูลสเปคของระบบส่งกำลังในรุ่นของ EREV ใน IM LS6 คันนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบชาร์จที่มีรหัส 15 FNE ให้กำลังอยู่ที่ 153 แรงม้านะครับ ก็แน่นอนฮะเครื่องยนต์เนี่ยไม่ได้ส่งกำลังไปยังล้อโดยตรงนะครับ คือเขาจะส่งพลังงานเนี่ยไปยังแบตเตอรี่แล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้านั่นเอง ส่วนมอเตอร์ไฟฟ้าที่ใช้ในการขับเคลื่อนล้อเนี่ยจะเป็นแบบ e-motor ก็เป็นมอเตอร์ตัวเดียวที่เพลาล้อหลังนั่นเองนะครับ แต่ในความคิดเห็นส่วนตัวนะคิดว่าน่าจะมีในรุ่นขับ 4 ล้อด้วย ซึ่งก็น่าจะมีเป็นแบบทั้ง 2 มอเตอร์เลยนะทั้งทางด้านหน้าและก็ทางด้านหลัง อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัว ส่วนกำลังของมอเตอร์ไฟฟ้าตัวนี้จะอยู่ที่ 230 กิโลวัตต์นั่นเองนะครับ หรือว่าประมาณ 308 แรงม้า แล้วก็ IM LS6 EREV คันนี้เนี่ยจะมีแบตเตอรี่อยู่ 2 แบบด้วยกันนะที่ผลิตโดยนะฮะ SAC แล้วก็ CATL เป็นแบบ LFP นั่นเอง ก็ถือว่า 2 บริษัทนี้นะครับระหว่าง SAC กับ CATL เนี่ยก็เป็นการร่วมการค้าด้วยกัน และอีกหนึ่งแบตเตอรี่เนี่ยจะเป็นแบบ NMC แบบไตรภาค ขณะที่น้ำหนักตัวรถ IM LS6 EREV คันนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 2,345 กิโลกรัม ไปจนถึง 2,350 กิโลกรัม ส่วนความเร็วที่ทำได้นะครับ คาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนราคาของ IM LS6 EREV คันนี้เนี่ยมีการคาดการณ์นะครับว่าเจ้าคันนี้เนี่ยน่าจะถูกกว่าในรุ่นของไฟฟ้านั่นเองนะฮะ ซึ่งในรุ่นของ EREV คันนี้เนี่ยคาดว่าจะมีการเริ่มต้นที่ 200,000 หยวน หรือว่าประมาณ 900,000 ต้นๆนะฮะในประเทศจีนนั่นเองนะเป็นค่าเงินจีนนะฮะถ้าเกิดแปลงเป็นไทยประมาณ 900,000 ต้นๆนะครับ